ยายมาเต้น TikTok กันนะ
อืมได้
โอเคไป ไอตั้งกล้องก่อนนะครับ เดี๋ยวยายมองกล้องนะ
อ่า
ตรงกลางเลยนะครับยาย โอเคไอเปิดเพลงละ
ตรงนี้เหรอ
ใช่ครับเต้นตามไอนะ ไออยู่ข้างหน้าให้ยายตามเต้นตามเลย ขวา
อ่ะ
ซ้าย
เออ
ขวาอย่าโยกงี้
เอา
โอเคขออีกทีครับยายมาขวา
ขวา
ซ้าย
ซ้ายขวา
ขวา โยกอีกที
เอ้า เนี่ยเหรอ
ใช่ ไปขวา ซ้าย ขวา ซ้าย ยายเป็นไรอ่ะ
เข้ามาได้ยังไง ออกไป ออกไป
ยาย
ออกไป
ยายนี่ไอเอง
ไป ไปไหน ออกไป ออกไป
ยาย
เรื่องปัญหาความจำของคนไข้มีหลายปัจจัยค่ะ แต่หลักๆ น่าจะเกิดจากความเสื่อม
คุณยายผม เป็นอัลไซเมอร์ใช่ไหมครับ
ยังไงขอตรวจเพิ่มเติมก่อนนะคะ จะได้ดูว่ามีภาวะแอบแฝงที่เรารักษาได้หรือไม่ค่ะ
ถ้าคุณยายผมเป็นอัลไซเมอร์จริงๆต้องทำยังไงครับ
หมอขอตรวจเพิ่มเติมให้แน่ใจก่อนนะคะ แต่ถึงจะเป็นอัลไซเมอร์จริงๆ เนี่ย ก็พอมีวิธีรักษาชะลออาการค่ะ
แล้วมันจะสามารถหายขาดได้ไหมครับคุณหมอ
ถ้าพูดตรงๆ โรคนี้ทำได้แค่รักษาชะลออาการค่ะ แล้วก็ร่วมกันวางแผนดูแลผู้ป่วย ไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้
รู้อยู่แล้วน่ะ ขนมเปี๊ยะ ขนมเปี๊ยะ ที่ตาวางไว้ในตู้เย็น
ยาย นี่อยู่โรงพยาบาลนะ
ใจเย็นก่อนนะคะ วิธีที่จะรับมือกับผู้ป่วยได้ดีที่สุด คือความเข้าใจแล้วก็การให้กำลังใจค่ะ